สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมาดูการติดตั้ง PyCharm บนเครื่องคอมพิวเตอร์ PC กันนะคะ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะคะหรือว่าเข้าไป search หา จาก Google ก็ได้ค่ะก็พิมพ์คำว่า PyCharm Edu เข้าไปนะคะก็จะอยู่ที่จะเห็นว่าดาวน์โหลด PyCharm Edu อยู่ตรงนี้นะคะก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเข้าไปแล้วก็เลือก ดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ก็จะใช้เวลา ดาวน์โหลดสัก แป๊บหนึ่งนะคะพอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บการดาวน์โหลดไว้ได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาค่ะ เหมือนกับที่เรา install Turtle หรือว่า install โปรแกรมอื่นๆทั่วๆไปนะคะ ค่ะแล้วก็คลิก next นะคะคลิก next ค่ะแล้วก็สำหรับก็จะมีให้เลือกตรงนี้นะคะว่าจะเป็น 32 บิตหรือว่า 64 บิตนะคะสำหรับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็น 64 บิตนะคะก็เลือก 64 บิต ค่ะ แล้วก็คลิก next ค่ะ แล้วก็ install ค่ะ ก็จะใช้เวลาในการ install สักพักหนึ่งนะคะ โอเค ก็ไม่ได้นานอย่างที่คิดนะคะเราจะ ถ้าเรากด finish ตรงนี้การ install ของเราก็จะเสร็จสิ้นนะคะแต่ว่าถ้าเราอยากลองเปิดขึ้นมาลอง run PyCharm Edu ขึ้นมาสักนิดนึงก็ได้ค่ะ ตอนนี้ก็รอ PyCharm นะคะตอนนี้เรายังไม่ได้ต้องการจะ import ใดๆเข้ามานะคะก็เลือกตรงนี้ได้เลยค่ะก็เป็นโอเคนะคะตอนนี้ PyCharm กำลัง เริ่ม ต้นโปรแกรมแล้วค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกนะคะว่าเป็น learner หรือว่าเป็น educator นะคะตอนนี้ขอเลือกเป็น learner ไว้ก่อนละกันนะคะเขาจะมี tool สำหรับให้เราเรียนด้วยเราจะเรียน เริ่มเรียนแบบไหนก็ได้นะคะหรือว่าเราต้องการจะ create new project ก็ได้ค่ะ ตอนนี้ขอเลือกเป็น create new project นะคะแล้วก็ตรง entitle ตรงนี้ก็สามารถตั้งชื่อไว้ได้เลยสมมุติว่าเราจะเป็น learn Python นะคะ สำหรับการใช้งาน PyCharm เราจะมีให้ดูในคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะแค่ แสดงให้ดูการติดตั้ง PyCharm ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ